สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องสถานการณ์ไทยกับเขมรนะครับ ซึ่งดูแล้วนะตอนนี้เนี่ยทางเขมรอาจจะไม่ชอบที่ผลการเลือกตั้งบ้านเราเนี่ยได้ก็คือน่าจะนะครับน่าจะได้นายกเป็นอนุทินชาญวีรกุล ซึ่งก่อนหน้านี้ทางฝั่งเขมรเขามีการปั่นนะครับว่าถ้าเกิดว่าก็คือเหมือนก็จะกดดันทางฝั่งไทยแหละคิดว่าจะกดดันเราได้อะไรมากน้อยแค่ไหนอันนี้ไม่ทราบประมาณว่าถ้า ได้ทางนายอนุทินนายกอนุทินอนุทินนะครับก็อาจจะทำให้สถานการณ์มันไม่ดีดังนั้นถ้าอยากจะให้สถานการณ์ผ่อนคลายหรืออะไรเงี้ยคนไทยควรจะเลือกเพื่อไทยหรือไม่ก็พรรคประชาชนซึ่งตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันมีกระแสเรื่องของความปลอดภัยหรือความมั่นคงของประเทศมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอ่อนไหวนะครับโดยเฉพาะจังหวัดชายแดนหรืออาจจะไม่ใช่แค่จังหวัดชายแดนคนที่เขามีความรักชาติแล้วไม่ชอบที่เขมรมาลุกลานในจังหวัดอื่นเขาก็มีน่าจะมีหลายคนที่คิดแบบนี้นะครับในจังหวัดอื่นเขาก็เลยอาจจะเป็นกระแสเพิ่มก็ได้ที่ไปผลักดันให้ ทางฝั่งคนไทยทางคนไทยเนี่ยเลือกที่จะเอาความปลอดภัยก่อนซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็เลยอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่อย่างเขมรต้องการนะครับก็คือตรงนี้หลายคนคาดว่านายฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตพ่อลูกเขมรเนี่ยรวมไปถึงฐานเขมรอาจจะต้อง ตกใจสักนิดนึงกับผลการเลือกตั้งที่แทบจะแลนสไลด์กันเลยทีเดียวเพราะว่า จากการที่หวังว่าจะทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายมีการเปิดด่านหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ก็ได้ ผลการเลือกตั้งก็อย่างที่เห็นได้ชัดนะครับแล้วก็เริ่มมีเค้าลางของรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยอาจจะเป็นเพื่อไทยเป็นภูมิใจไทยรวมไปถึงมีพรรคกล้าธรรมซึ่งถ้ารวมสามพรรคนี้โอ้โหต้องบอกว่าพรรคนี้จะค่อนข้างรัฐบาลเนี่ยค่อนข้างเป็นปึกแผ่นอาจจะถูกใจใครบ้างไม่ถูกใจใครบ้างก็นั่นแหละครับผมตามนั้นแต่ที่แน่ๆก็คือเราก็มีแนวโน้มที่ เราประเทศเราเนี่ยอาจจะไม่เสียพวกดินแดนหรือว่าอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางใต้หรือว่าจะเป็นทางเขตเขตอาชายแดนไทยกับเขมรนะครับนี่คือเป็นความรู้สึกที่อาจจะทำให้คนไทยรู้สึกปลอดภัยผมมองว่าตรงนี้น่าอาจจะเป็นส่วนที่คล้ายๆกับทางญี่ปุ่นที่เขาเลือกซานาเอะกันเพราะว่าทางซานาเอะเนี่ยเขาก็มีนโยบายเรื่องของการ ความเข้มงวดกับคนที่เข้ามา พวก ตรวจคนที่เข้ามา ตรวจคนเข้าเมืองนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยญี่ปุ่นเขาก็จะมีปัญหาเรื่องของความรู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะมีต่างชาติเข้ามาเยอะรวมไปถึงเรื่องของเศรษฐกิจด้วยมันก็อาจจะคล้ายๆกับอารมณ์ประมาณนี้ที่ทางฝั่งไทยเนี่ยก็จะมีเรื่องของนโยบายชายแดนรวมไปถึงเรื่องของเศรษฐกิจซึ่งมันก็จะคล้ายๆกันแต่ที่รู้ๆก็คือเขมรเนี่ยงานหนักแน่นอนนะครับมีสะดุ้งอีกแน่เพราะว่าอาจจะเจอแจกไข่ไปเรื่อยๆจนต้องบอกตรงต้องร้องขอเลยนะครับว่าไม่เอาแล้วพอแล้วอาจจะเจอรัวๆเลยคือมันก็ดีที่เขาอาจจะไม่กล้ามายุ่มย่ามกับไทยรวมไปถึงเรื่องของเกาะกูดเรื่องทรัพยากรอะไรต่างๆก็อาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นก็ได้ว่าเราก็ไม่ยอม <laughs> ต้องดูติดตามต่อไปแต่ตอนนี้สถานการณ์คือเขมรเนี่ยก็คงจะแบบสะดุ้งกันบ้างนะครับว่าเรื่องของอะไรต่างๆที่เขายั่วยุเราก่อนหน้านี้เราก็ต้องพยายามอดทนให้การเลือกตั้งมันเสร็จสิ้นไปหลังจากนี้นะครับถ้าเกิดมีอีกเราก็อาจจะตอบโต้ทันทีเลยก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ